กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินเสียงสะออนทุกๆท่านค่ะ วันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ยายตุ้มก็มาทำคลิปแห้งอีกหนึ่งคลิปค่ะ หลังจากการชมไลฟ์กลุ่มเปิดเมื่อคืนนี้นะคะ เปิดตัวผู้นำทีมงานเพชรลำเพลิน เปิดตัวผู้ที่จะร่วมเดินทางไปกับหมอลำเพชรลำเพลินในซีซั่นที่สี่นี้นะคะพี่น้องค่ะ และก็ชมนะคะ ชมการแสดงของน้องๆศิลปินในวงหมอลำเพชรลำเพลินค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ ก่อนที่จะพูดเรื่องต่อไปก็เกริ่นก่อนนะคะว่าวันนี้มีทั้งเรื่องที่น่ายินดีและเรื่องที่บ่ค่อยถึกอกถึกใจปานใดค่ะในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าหัวคลิปนะคะ เรื่องแรกที่จะนำเสนอก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าชื่นอกชื่นใจก่อนนะคะพี่น้อง แล้วค่อยตามด้วยการวิพากษ์นะคะ ก็ไปฟังจากปากผู้บริหารไปฟังจากผู้นำทีมงานตัวเป็นๆผู้ที่จะร่วมเดินทางไปกับเพชรลำเพลินตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะพี่น้องฟังนำกันค่ะ ผู้ใดบ่ได้เบิ่งเมื่อคืนนี้ เนื่องจากคันแขวเนื่องจากศูนย์ เนื่องจากปิดโทรศัพท์นอนกะยังไม่ได้ดูอีกก็มาดูในช่องยายตุ้มก็ได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ชมด้วยกันค่ะว่าสิ่งที่จะทำให้ม่วนซื่นในหัวใจนี่เป็นอย่างไรนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ก็ขอกราบสวัสดีครับแขกผู้เกียรติทุกท่านกราบสวัสดีนะครับทีมผู้ร่วมสนับสนุนแล้วก็นะครับสปอนเซอร์แล้วก็ผู้ร่วมบริหารกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินทุกท่านนะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับและดีใจคือว่าเป็นการเปิดตัวนะครับครั้งแรกในฤดูกาลที่สี่ของหมอลำเพชรลำเพลินของเฮานะครับเมื่อนี้อยู่ที่สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับก็ไม่ได้ยินก่อนหรือพิธีการนะครับเราก็จัดขึ้นแบบนะครับระบบที่รวดเร็วทันใจนะครับวันนี้ก็สำหรับทีมงานเพชรลำเพลินนะครับก็ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่ากล่าวคำว่าขอบคุณนะครับที่มีวันนี้นะครับก็จะให้ทางท่านนะครับผู้ร่วมผู้บริหารที่จะมานำเรียนสำหรับแขกผู้เกียรติไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนนะครับมากล่าวนะครับรายงานให้พี่น้องแขกผู้มีเกียรตินะครับได้รับชมรับฟังไปด้วยกันเลยนะครับนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้องเพชรลำเพลิน นะครับ ก็มีความ ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมจะพูดเท้าความนิดหนึ่ง นะครับผมผ่านเพชรลำเพลินเนี่ยขับรถไประหว่างขอนแก่นกับมหาสารคามผ่านมาตลอด จนวันหนึ่งได้ เอ่อได้คุยถามกับท่านหนึ่งนะครับที่นั่งอยู่ที่นี่ว่า เอ๊ะมันเป็นยังไง พาผมเข้าไปดูหน่อยสินะครับ ที่เพชรลำเพลินเนี่ย นะครับผมก็ได้ขับรถเข้ามาพอขับรถเข้ามา ผมก็เห็นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนั่นก็คือ น้องๆนะครับตัวเล็กๆนะครับ ที่อายุไม่เยอะ นะครับมันตัวผมเองเนี่ยมีลูกทั้งลูกสาวและลูกชายแต่มันโตหมดแล้ว พอมาเห็นลูกๆมันเกิดความประทับใจเมื่อเกิดความประทับใจ ก็เลยถามว่า ในส่วนตรงนี้เขาจะเดินทางยังไงอะไรยังไง มันมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมเยอะไหมอะไรต่างๆแต่เราก็ได้รับคำชี้แจงว่ามันเยอะนะลองเข้ามาดูพอเข้ามาดูเสร็จ มันก็เหมือนกับ สิ่งหนึ่งมันทำให้ผม รักที่นี่ นะครับเมื่อรักที่นี่เสร็จแล้วอยากจะลงหลักปักฐานที่นี่แล้วมันต้องมีเพื่อนๆที่จะเข้ามาร่วม ดำเนินงานด้วยกัน นะครับ และผมเป็นคน ที่ค่อนข้างที่จะ อยากเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในวงการหมอลำเนี่ยจริงๆนะครับผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือ ช่วงแต่ก่อนเนี่ยผม เจอนะครับใน วิดีโอใน YouTube เขาจะมีการ ทำงานแล้วยกงานใช่ไหม เจ็ดวันยกครั้งอะไรครั้งเนี่ยผมว่าไม่ใช่อ่ะ นะครับ ทำไมต้องมีงานยกอะครับ เขาก็ทำของเขาอยู่แล้วอะไรอยู่แล้ว ก็เลยตั้งใจนะครับเข้ามาในเพชรลำเพลินเพชรลำเพลินไม่มีงานยกนะครับ ทุกอย่างเต็มที่เต็มกำลัง นะครับการันตีให้กับ ลูกๆในวงนะครับ เราจะมีงานแสดงเดือนละยี่สิบสองวันมีไม่มีจ่ายเงินครับ เอาไม่ตบมือให้มั่งเลย นะครับ นะครับมีงานไม่มีงานจ่ายเงินครับ เพื่อที่จะมาพลิกในส่วนตรงนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จผมก็หาเพื่อนๆพี่ๆว่าเอ๊ะใครจะเข้ามาร่วม ในส่วนนี้ที่จะส่งเสริม เพชรลำเพลินของเรา ก็ได้ ท่านหนึ่งมาเป็นเพื่อนที่ทำงานเป็นพี่เป็นเพื่อนที่ทำงาน ด้วยกันนะครับก็อยากให้ท่านได้ ผมไปเล่าเรื่องให้ฟัง แล้วก็อยากจะมาร่วมกันนะครับก็ความในใจของท่านหรือท่านเห็นแล้วมาเห็นวันนี้แล้วเนี่ย มีเป็นอย่างไรบ้างเชิญครับ
สวัสดีครับผม ผมนายโชคธิวัฒน์นามหนวดภักดีนะครับผม ก็ดูแลเรื่องของกองทุนจากโบรกเกอร์ฟูลุตันมาร์เก็ตนะครับ ก็วันนั้นที่อาจารย์วัดเข้ามาปรึกษาเนาะเราก็ เห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยที่จะต้องส่งเสริมเรื่องงานนะครับ ก็ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเพชรลำเพลินให้เจริญรุ่งเรืองครับผม สวัสดีครับ
นี่คือหูฟังรุ่นใหม่และ
ลำเพลินเนี่ยยังไม่มีสปอนเซอร์ ไม่ต้องกังวลนะครับในส่วนตัวผมเอง เรามีบริษัทในการทำ อยู่แล้วนะครับสินค้าของเราเองห้าตัวครับ ที่จะมาสนับสนุนเพชรลำเพลิน นะครับและอีกในส่วนหนึ่งขาดไม่ได้เลยนะครับรู้จักกันมานานนะ วันนั้นผมไปหาที่บริษัทเลย นะครับ ได้พี่เดะพาไป นะครับเปิดประตูปั้งเอ้ย ทักมาเลยไม่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนี้ไม่ได้เจอกันนานผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นท่าน <laughs> นะครับว่าพี่มาลุยด้วยกันมาสร้างด้วยกัน นะครับผมชอบคำคำหนึ่งนะ ไอ้ไอ้นะเขาวัวเขาควายมันจะไปได้ทั่วโลก นี่ม้าแดงมันจะไม่ไปได้อย่างไรนะครับมาฟังจากพี่ตะวันนะครับ เจ้าของม้าแดงเลยนะครับที่มาร่วมกับเราครับเชิญครับพี่
ครับ ขอบคุณมากพี่วัด พอดี พี่กับผมเนี่ยไม่ได้เจอกันมาสิบกว่าปี เมื่อเร็วๆนี้เจอกันก็ตกใจพอดีบางเดะบางเดะน้อง ก็บอกว่าเดี๋ยวแนะนำผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาคุยกันเรื่องเรื่องโปรเจกต์เนี่ยเรื่อง สนับสนุนเพชรลำเพลิน ผมก็ชอบอยู่แล้วหมอลำแต่แต่ปกติไม่ค่อยได้ดู <laughs> แต่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยตอนนี้เริ่มชอบแล้วเดี๋ยวผมแต่งเพลงไว้สองเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรลำเพลินเนี่ยได้เนี่ย ได้แน่นอนแล้วดังด้วย ก็ดีใจที่ได้เจอพี่ๆเขาแล้วก็ได้มาสืบสานวัฒนธรรมหรือว่า หมอลำหรือลำเพลินผม คือชอบแต่ไม่มันเนี่ย คือมันเหมือนกับไม่ใช่เหตุบังเอิญ หลายๆเรื่องบางทีเราทำงานทำธุรกิจมาเนี่ยยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยล้มลุกคลุกคลาน แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นรูปแบบใหม่ไม่เหมือนอ่ารูปแบบเก่า โดยที่อ่า เนี่ยอย่างเฟซ ดูได้ทั่วโลกสมัยก่อนเนี่ยวงหมอลำหรือว่าลงวงอ่า เพชรลำเพลินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือจะต้องมีสังกัดต้องมี ทุนเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง แค่แค่ ไปตามยุคตามสมัย อันนี้อันนี้ผมผมรู้สึกมาวันนี้รู้สึกดีใจมา ผ่าน้ำผ่าฝนมาก็รู้สึกดีใจมากที่ที่ได้มาร่วมร่วมด้วยนะแล้วก็ ยังไงก็ มีอะไรก็แนะนำนะพี่นะโอเคเนี่ยแหละสิบสิบกว่าปีแล้วมาเจอกันอีกรอบหนึ่งตั้งแต่เป็นหนุ่มเนี่ย ตอน ตอนนี้ทำหลายอย่างก็ทำเครื่องดื่มเนจี้แล้วก็ตัวเองก็เป็นนายกสมาคมมวยไทยนะฮะตอนนี้ของงบไปแล้วจัดมวยไทยร่วมกับ เพชรลำเพลินนี่แหละ เดี๋ยว มันถ่ายทอดสดทั่วโลกเหมือนกัน ช่องห้าช่องสาม นี่ เอ็ม โอ ยู มาแล้วสิบกว่าประเทศ เดี๋ยวได้ได้ได้เห็น อีกโฉมหนึ่งของก็ดึงสลับกันไป เพราะว่าทางทางผมก็ทำละครสั้นอยู่ด้วยเหมือนกันในไทยเทลอะไทยเทลใน YouTube เนี่ยคนติดตามสองล้านคน อ่าสาวแพนนิทานก้อมอะไรพวกเนี้ยนั่นแหละ ของของของทางม้าแดงเขา ครับ เดี๋ยวก็มาร่วมกัน เดี๋ยวเวลานั้นก็คนไหนที่นั่นก็เอามาเล่น หนังสั้นให้หมด ก็ <laughs> ให้คนเห็นเห็นเยอะ ครับโอเคขอบขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณท่านนะครับที่ได้เข้ามาเป็นกำลังหลักช่วยกัน นะครับส่วนอีกท่านหนึ่งขาดไม่ได้เลยถ้าไม่มีท่านนี้นะ ผมไม่ได้มาเจอที่นี่ นะครับเดี๋ยวให้ท่านคุยให้ฟังนะครับ
ครับ ฟ้าส่งมาสวรรค์ปิดใจ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นการได้ อาเว้า ยืนยันนะครับความชัดเจนที่จะนำมาซึ่ง แรงสนับสนุนนะครับ ผมผู้ใหญ่สุรพลนะครับ อีกแรงหนึ่งที่ จะร่วมเดินทางในสายบันเทิง ของเพชรลำเพลินนะครับ ผมเสียแน่ว่า พี่น้อง แฟนคลับของเพชรลำเพลินนะครับ ที่ชมอยู่ทางบ้าน สิหูจักพ่อใหญ่สุรพล หรือว่าพ่อใหญ่วือเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่ง พี่น้องครับ มีแต่ผู้เว้าดีๆมีแต่ผู้ให้ความชัดเจนนะครับ กะสิบ่ขอเว้าหยังหลายนะครับกะโอกาสหน้า ที่จีมีการเว้าการจายังสิมีโอกาสได้เว้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ผมยืนยัน ว่าสิ นำพาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มายั่งลูกยั่งหลานเพชรลำเพลินผลักดันต่อไปครับคณะผู้บริหารครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่น้อง ก็ได้ยินด้วยกันชัดเจนเลยนะคะพี่น้อง สมกับการรอคอยสำหรับ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน สามปีเต็มๆที่สู้บุกบั่นมาด้วยกันนะคะ สรุปสั้นๆนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่น่าชื่นอกชื่นใจก็เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนแล้วนะคะ จากปากผู้บริหารผู้ที่จะเดินทางไปกับหมอลำเพชรลำเพลินซีซั่นที่สี่ ดีใจกับน้องๆศิลปิน ดีใจกับแม่พรภิรดี แล้วก็ดีใจกับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะคะ ยี่สิบสอง งานต่อเดือนนะคะ มีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่ง รายได้เต็ม จ่ายเต็ม ไม่มีงานยกนะคะ พี่น้อง ไม่มีงานยกนะคะสำหรับเพชรลำเพลิน เอาแค่นี้บัดนี้อย่าบ่นเด้อ อย่าจ่มเด้อลูกๆ ว่าบ่มีงานนะคะ อย่าจ่มเมื่อยเด้บัดนี้นะคะ อันที่สองยิ่งใหญ่มากๆเลยสปอนเซอร์ห้าตัวพี่น้อง และตัวใหญ่ๆก็คือม้าแดงนะคะ ม้าแดงนี่เพื่อนสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์อยู่รายการมวยช่องเจ็ดเด้อพี่น้อง ผู้บริหารเพื่อนก็มีช่อง มีช่องโทรทัศน์พร้อมได้พี่น้อง เป็นผู้มีหุ้นนะคะ ทำละครสั้นเสนอในช่องทีวีด้วย ดีใจในอนาคตที่จะตามมาน้องๆศิลปินจะได้เป็นดาราแล้วนะคะ จะได้แสดงละครสั้น โอ้ สิ่งดีๆนะคะ ดีใจด้วย และผู้บริหารบริษัทที่ผลิตม้าแดงนะคะ พี่น้อง เพื่อนแต่งเพลงไว้สองเพลง แล้วเพื่อนก็รับประกันว่าดังแน่นอน เรามาลุ้นต่อไปว่าใครจะได้ร้องเพลงของท่านผู้บริหารที่แต่งให้บ่ดังได้จังไหนเนาะพี่น้อง เพื่อนมีทุนสนับสนุน เพื่อนมีช่องทีวีสนับสนุน เพื่อนมีเพื่อนมากมายในวงการศิลปินในวงการสื่อสารมวลชนใช่ไหมคะบ่ดังให้มันรู้ไปเพชรลำเพลินแม่นบ่พี่น้อง ต่อไปบัดนี้ เรื่องดีๆเลยได้บัดนี้พี่น้อง เรื่องดีๆแล้วก็ก่อนจะปิดคลิปนี้นะคะ ยาวนิดนึงนะคะพี่น้อง สามเรื่องที่ยายตุ้มฝากไว้นะคะ ทีมไลท์ค่ะพี่น้อง จังใดเพื่อนก็จะเอาทีมไลฟ์นี้ไปด้วยกันตลอดซีซั่นที่สี่เนาะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะฝากนะคะ วันที่เก้าที่เพื่อนเปลี่ยนแปลงจาก สี่ ห้า ตุลาคมที่จะเปิดวงเพชรลำเพลินเปลี่ยนมาเป็นวันที่เก้าตุลาคมนะคะ ขอนะคะขอวันที่เก้าอย่างน้อยๆก็เอาทีมไลฟ์ที่จะทำให้เป็นหน้าเป็นตาแล้วก็ให้ผู้ชมทั่วโลกได้ดูของดีๆของเพชรลำเพลินนะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะแล้วแต่ผู้บริหารเพิ่นเด้อนะคะอันที่สองเรื่องไมค์นะคะพี่น้อง ปีที่สี่แล้ว ฮักแพงกันเด้อจังเสนอไว้ในช่อง YouTube ของยายตุ้มนะคะพี่น้องฮักแพงถึงเสนอนะคะ บ่ได้ตำหนิติเตียนอย่างดอกค่ะพี่น้องแต่สิ่งใดที่มันจะปรับปรุงได้ก็ อันเก่าบ่ได้ทิ่มเลยค่ะพี่น้องซื้อใหม่เลยนะคะใหม่บ่ต้องแย่งกันนะคะศิลปินห้าคนไมค์ห้าตัวศิลปินสิบคนไมค์สิบตัวค่ะบ่ต้องแย่งกันแล้วก็ เสียงไมค์ให้มันสดๆเลยนะคะเพราะตอนนี้ศิลปินในวงเพชรลำเพลิน บ่น้อยหน้าไผค่ะเล่นดีมากนะคะพี่น้องทั้งดนตรีทั้งตัวศิลปินทั้งการแสดงนะคะ การฟ้อนการรำการ โชว์ค่ะพี่น้องรับรองค่ะ อันที่สามนะคะพี่น้อง สิ่งที่จะเสนอไว้ยายตุ้มชอบคนตรงต่อเวลาค่ะเว้าคำไหนต้องเป็นคำนั้นนะคะพี่น้องสัญญาอะไรไว้พูดอะไรไว้นะคะพี่น้องต้องทำตามนั้นนะคะบอกจะเล่นทุ่มหนึ่งก็ทุ่มหนึ่งบอกจะสองก็สองนะคะบอกจะสามทุ่มก็สามทุ่มนะคะ อันนี้คือยายตุ้มชอบค่ะพี่น้องอย่าเลทนะคะพี่น้องอย่าเลทพยายามรักษาเวลาให้ได้ค่ะและสิ่งสุดท้ายนะคะ คำมั่นสัญญาสำคัญที่สุดค่ะไม่ว่าจะสัญญากับคนด้วยกันหรือสิ่งที่ตามองไม่เห็นนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะสัญญาอะไรไว้ควรทำตามสัญญาแล้วทุกสิ่งจะราบรื่นค่ะบ่มีอย่างสำหรับคลิปนี้นะคะดีใจกับหมอลำเพชรลำเพลินนะคะที่มีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนนะคะดีใจกับลูกๆศิลปินในวงหมอลำเพชรลำเพลินแต่นะคะสิ่งที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาก็ หลายๆเม่นเมื่อคืนนี้ในไลฟ์กลุ่มเปิดก็คิดว่าผู้บริหารก็คงจะนำไปพิจารณาและแก้ไขนะคะพี่น้องค่ะรักดอกถึงบอกกันมานะคะพี่น้องถ้าไม่รักไม่อยู่จนป่านนี้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ก็คลิปนี้มีแค่นี้ค่ะพี่น้องสำหรับยายตุ้ม ชาแนลนะคะก่อนจากกันก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆคนรักษาสุขภาพนะคะปลายฝนต้นหนาวแล้วค่ะดูแลสุขภาพตัวเองคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆตามมาแน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะ ก่อนจากกันวันที่เก้าตุลาคมนี้นะคะไลฟ์กลุ่มปิดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนค่ะพี่น้องนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนอย่าอย่าอย่ารอบัตรครึ่งราคาอย่ารอบัตรฟรีเถาะพี่น้องถ้ารักเพชรลำเพลินจริงๆช่วยกันสนับสนุนแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนเท่านั้นนะคะและก็สุดท้ายจริงๆค่ะมือนั่นสิมีโบนะคะเพลงน้องหมิวณัฐพรฝากแน่ค่ะอีล่าน้อยคนวานอนนิวาสคนสกลนครค่ะพี่น้องนะคะเข้าไปชมเข้าไปฟังวันละ สองสาม รอบนะคะพี่น้องกราบพ่อแลลูกแพรรักพระเอกเต้นำนะคะ ภูทับเบิกของน้องไฮนางเอกไฮนำนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ